Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in.
โปรดจำไว้ว่าความสุขของการเดินทางเกิดขึ้นระหว่างทางที่ไปไม่ใช่จุดหมายปลายทาง สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกม เอ ที เอส สอง เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ สวัสดีอ่าชาวเกม เอ ที เอส นะฮะ American Truck Simulator นะครับ ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะฮะก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ เขาอยากได้อ่า mod mod รถนะฮะ Ford Raptor นะครับ Ford Raptor เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ผมก็หาไปเจอรถนะครับ Ford ครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ Raptor นะครับ สองพันสิบเจ็ด นะฮะ ขนาดไฟล์ก็ หนึ่งร้อย เมกนะครับผม กด Confirm Download เลยครับผม กดตรงฟรีดาวน์โหลดนะฮะ อันนี้เด้งมาปิดไปนะครับ กด E โอเค เรียบร้อยนะฮะ รอให้มันเด้งขึ้นข้างล่างตรงนี้นะ เป็นไฟล์ เอส ซี เอส เลยนะครับ ไม่ใช่ไฟล์บีบอัดนะครับ แต่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จนะครับผม โอเคนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็กดแสดงในโฟลเดอร์เลยครับผม นี่จะได้ไฟล์ เอส ซี เอส มาแล้วหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ปิดไปนะครับผม คลิกขวานะครับ ไปตรง Document นะฮะ แล้วก็ไป American Truck Simulator นะฮะ ไปตรง mod ครับผม ลากฮะ นี้ลากใส่เลยนะครับ ลากใส่โฟลเดอร์ mod เลยนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ปิดไปเลย เข้าเกมได้เลยนะฮะ ไปตรงอ่า Mod Manager นะฮะ พอเข้าเกมเสร็จก็ไปตรง Mod Manager เลยผม นี่ Ford Raptor นะครับ สองพันสิบเจ็ด นะฮะ กด Confirm and Change นะครับผม กด Continue นะครับ รอสักครู่นะฮะ ไปตรงอ่า Truck Dealer ครับผม ลองกด Accessory Mod ดูนะฮะ นี่ขึ้นแล้วนะครับ มันแต่งได้หรือเปล่าครับคุณผู้ชม ผมอยากรู้เหลือเกิน Ford Raptor นะครับ โอ้ สวยสวย เครื่องยนต์ สี่ร้อยห้าสิบหก สปีด อืม มีลายให้ด้วยนะครับ Eco Boost ด้วยลายอันนี้บั๊กก่อน สีดำ สีแดง สีน้ำเงิน สีขาว นั่นเป็นบั๊กหรือครับคุณผู้ชม ลายเป็นอย่างเงี้ย เอาเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ อืม แต่งได้ไหม อันนี้ใส่ไม่ได้นะ กลัวบั๊กนะเนี่ย ติดไป เอ้ย ตรงนี้แต่งได้ครับ แต่งได้ครับ นิดหน่อย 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 ปิ้นแล้วก็โคม เออ สวยดีนะ ปิ้น สต็อก เอาตัดแดงตัดหน่อยนะ เอาโครมครับ ตรงนี้เป็นโครม โอเค ประมาณนี้ ตรงนี้ล่ะ เป็นโครมแล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็นโครมครับผม ว้าวว้าวสวยสวยสวย โอ้ มีใส่นี่ด้วยด้วย ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> ไม่อยากใส่นะ โครมนะครับ ข้างหลังเราแต่งได้ไหม มีใส่พ่วงได้ด้วย อืม สวยสวย ปิ้นปิ้น ตรงนี้เป็นโครมครับผม ว้าว สวยครับ แจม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  หมดหรือยังเอ่ย นี่คืออะไร อ๋อ ข้างล่าง นี่คืออะไรครับเนี่ย ท่อเหรอ อ๋อ นึกว่าเป็นท่อ หมดหรือยังเนี่ย น่าจะหมดแล้วนะครับคุณผู้ชม ภายในน่าจะ น่าจะไม่มีแล้วนะ แต่งไม่ได้แล้วภายใน ประมาณนี้นะครับ ซื้อเลย กดซื้อเลย กดได้ดูครับ เสียงยังเป็นเสียงรถพ่วงอยู่นะ ปัดน้ำฝนทำงานไหม เอามีระดับเดียวอ่ะที่ปัดน้ำฝน กระจกบั๊กนิดนึงนะครับ ก็เหมือนจะมีเสียงบั๊กด้วยหรือเปล่า เออ เฮ้ย เสียงมันบั๊กนะเนี่ยคุณผู้ชม โอเคนะครับ เฮ้ยแล้วมันรับจ็อบได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้ <laughs> เออไม่ได้แล้ว รับไม่ได้ครับ เอาไว้ขับเล่นเฉยๆนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ เนาะ เสียงบั๊กนิดนึงนะครับ อืม เสียงบั๊กนะครับ เสียงบั๊ก โอเคนะครับ ก็ หวังว่าคงจะถูกใจนะครับ ก็มอดนี้นั้นเป็น เอฟ ซี นะครับ ขอมานะฮะ ผมก็เลยหามาให้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ